ขึ้นทะเบียนเกษตรกรรอรับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากทางรัฐบาล 15,000 บาท ล่าสุดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับและข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้14 เมษายนนะครับมากันด้วยเรื่องขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับใครที่เป็นเกษตรกรนะครับก็เตรียมตัวรับชมรับฟังข่าวนี้กันให้ดีนะครับเฮแน่นอนครับวันนี้ นอกจากจะมีโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้วนะครับล่าสุดนะครับสิทธิ ที่กำลังจะมาถึงของการช่วยเหลือของภาคการเกษตรเนี่ยนะครับเร็วๆนี้นะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเป็นเกษตรกรเท่านั้นนะครับล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีรายงานความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับครัวเรือนละ 15,000 บาทจำนวน 9 ล้านครัวเรือน และมีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้สั่งการให้มีการปรับปรุงการลงทะเบียนเกษตรกรให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการที่รัฐมีให้นี่นะครับ และยังไม่มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลก็เป็นฐานข้อมูลของธนาคารธกส.นะครับหรือถ้าเรียกแบบเต็มๆก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับและกระทรวงการคลัง โดยเกษตรกรเนี่ยนะครับที่ยังไม่มีชื่อจะต้องขึ้นทะเบียนใหม่ส่วนเกษตรกรที่มีทะเบียนในฐานข้อมูลอยู่แล้วให้โอนเข้าบัญชีได้ทันทีนะครับก็ดูจากในภาพนี้ได้เลยนะครับทั้งนี้หลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีรายละเอียดดังนี้นะครับดังภาพนี้ได้เลยนะครับผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นผู้ประกอบ การเกษตรเป็นหลักนะครับหรือ อาชีพรองก็ได้นะครับเกษตรกร1ครัวเรือนจะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียง1คนเท่านั้นซึ่งการพิจารณาว่าครอบครัวใดขอขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนหรือไม่นั้นเจ้าหน้าที่ จะชี้แจงนะครับรายละเอียดให้เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนเนี่ยรับทราบตามนิยามที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับผู้ขอขึ้นทะเบียนต้องบรรลุนิติภาวะ และมีสัญชาติไทยกรณีเป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนขึ้นมาขึ้นรับการขึ้นทะเบียนแทนนะครับ การช่วยเหลือก็เป็นครอบครัวละ 15,000 บาทนะครับสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับคือข้อมูลของครัวเรือนผู้ประกอบเกษตรกรนะครับที่แสดงถึงสถานภาพและการประกอบอาชีพการเกษตรของครัวเรือนนั้นด้วยนะครับเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้สามารถเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือของทางรัฐบาลตามระเบียบของกระทรวงการคลังและได้รับสิทธิ์ต่างๆตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ สำหรับใครที่เป็นเกษตรกรรัฐจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้ทันทีแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็รีบเข้าไปขึ้นทะเบียนรอกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นคลิปสอนในการขึ้นทะเบียนนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็รอติดตามชมนะครับถ้าใครสนใจสำหรับในเรื่องนี้นะครับเรื่องเกษตรกรใครเป็นเกษตรกรนะครับที่จะขอรับเงินเยียวยานะครับก็ เตรียมนะครับกดติดตามนายเอกไว้ได้เลยนะครับจะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับเรื่องเงินเยียวยาเกษตรกรเรื่องเงินเยียวยาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวที่มาตรการจะมีออกมาต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ก็ ติดตามไว้ได้เลยนะครับนายเอกจะนำเสนอออกมาเรื่อยๆนะครับและอันนี้นะครับตามภาพนี้เลยนะครับก็ดูหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับหลักเกณฑ์มีแค่3ข้อเท่านั้นเองนะครับต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพ เป็นเกษตรกรเป็นหลักหรืออาชีพรองก็ได้นะครับนี่นะครับเกษตรกร1ครัวเรือนส่งตัวแทนขึ้นทะเบียนได้เพียง1คนเท่านั้นนะครับก็คือสมมุติมีบ้านกันอยู่4คนอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งตัวแทนใครก็ได้ในบ้านเรานะครับเป็นลูกก็ได้เป็นพ่อก็ได้เป็นแม่ก็ได้นะครับ1ครอบครัวนะครับ4คนจะได้รับเพียง 15,000 บาทอันนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือแต่อาจจะน้อยกว่า เราไม่ทิ้งกันนิดนึงนะครับตรงนี้ให้ทั้งครอบครัว 15,000 บาทนะครับนี่นะครับก็ คนที่ขอขึ้นก็ต้องบรรลุนิติภาวะนะครับตรงนี้นะครับและต้องมีการ มอบให้ผู้แทนขึ้นมาขึ้นทะเบียนแทนถ้าเป็นนิติบุคคลนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็น บุคคลธรรมดากันหมดนะครับตรงนี้คือหลักเกณฑ์เนี่ยออกมาชัดเจนนะครับเดี๋ยว จะมีการสอนนะครับในการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ และก็มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับถ้าใครติดตามกันดูนะครับว่าวันนี้นะครับทางกระทรวงการคลังโดยท่านอุตตมะสาวนายนนะครับและทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย หรือธนาคารธกส.เนี่ยนะครับที่คนที่มีสมุดเล่มสีเขียวแล้วนะครับพี่น้องน่าจะเข้าใจกันหลายคนแล้วนะครับว่า นายคนที่มีสมุดเล่มสีเขียวเนี่ย จะขอรับเงินเยียวยากับเราไม่ทิ้งกันไม่ได้นะครับไปขอรับเงินเยียวยากับเราไม่ทิ้งกันไม่ได้จะต้องมาขอรับเงินนะครับเยียวยากับทางการเกษตรนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่เร่งด่วนกับทางรัฐบาลที่จัดไว้ให้นะครับก็มีเงินเตรียมไว้พอแล้วนะครับช่วงวันที่15นะครับจะมีความชัดเจนออกมาน่าจะมีประกาศออกมานะครับช่วงมืดๆนะครับของวันที่14เนี่ยนะครับน่าจะมีการประกาศออกมาจากทางรัฐบาลนะครับว่าจะต้องให้ทำอย่างไรนะครับขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วจะต้องรอกี่วันนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ช้านะครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรมีจำนวนและมีฐานข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตอนที่ตรวจสอบเราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยนะครับมีการตรวจสอบแป๊บเดียวรู้เลยว่าเป็นเกษตรกรปัดเราตกทันทีนะครับพี่น้องครับโอ้โหนะครับปัดเราตกทั้งครอบครัวนะครับก็นั่นแหละนะครับฐานข้อมูลเขาชัดเจนนะครับตรงนี้ก็โทษกันไม่ได้นะครับก็ต้องดูแลช่วยเหลือกันไปนะครับก็ถ้า พี่น้องท่านใดมีความเดือดร้อนจริงๆนายเอกก็ต้องเห็นใจด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้บางทีระบบมันก็ตรวจสอบแล้วมันอาจจะพบว่าเราเป็นเกษตรกรนะครับตรงนี้มีการ ประกาศออกมาแล้วทางกระทรวงการคลังจะให้ยื่นนะครับ ยื่นเขาเรียกว่ายื่นร้องเรียนยื่นข้อ เขาเรียกว่าข้ออุทธรณ์นะครับยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ในวันที่19 เมษายนนี้นะครับก็มีหลายภาคส่วนนะครับประชาชนหลายส่วนก็เดินทางไปที่กระทรวงการคลังไปสอบถามว่า AI เนี่ยนะครับมันตรวจสอบยังไงโอ้โหขับรถแท็กซี่อยู่ดีๆกลายเป็นเกษตรกรซะอย่างนั้นนะครับนี่นะครับประกอบอาชีพค้าขายอยู่ดีๆกลายเป็นนักเรียนนักศึกษาซะอย่างนั้นนะครับก็เลยมีการทำเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยววันที่19น่าจะได้ลงทะเบียนเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับผู้ที่จะยื่นขออุทธรณ์ร้องเรียนเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนด้วยนะครับมาไว้ณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าฟ้าหลังฝนยังสดใสเสมอนะครับเช้าวันใหม่ดีกว่าวันนี้แน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ